ได้บ่เฮ้ย
เซียนจับปลาน้ำเลิกบาดนี้
<laughs> นี่ปลาคอ
ได้
ปลาบลูท่านน่ะ
ไอ้หลูกำลังหาอยู่
ปลายัง
ไอ้หลู
เก่ง
เข่ง สาวิทนำกับ
ป๊าบไปเข็งบวกเดียว
บวกเดียวเลยนะ
หัวหน้าปลาคอใหญ่พร้อมโอ้ยไปจากไหนมาจากไหนเนาะบัดนี้
โอ้ เอา
เดี๋ยวก็ขึ้น
อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ
ดูมากันเลยมาอะไรเดี๋ยว ดูใกล้ๆดู ได้ลุงดู
โอ
เลยป้ายมาไรแถว้วะ
พ่อเลยไปซะบักเหย้าเลยบัด
อ่ะเก็บหนึ่งต่อ
เราไปเข็งเป็นพระเอกบวก ไปเข็งน้ำดิ่วเลย
โอ
โอ้
อะไรยัง้ปลาดุก
หางปลาดุก
ดูบ่เอ้ย
โอ้ดุกใหญ่
เออ
เงียบเงาสกิ
ปลาลง ล่องกลาง
มาลงลองกลางหมด
อ้าว
ปลาดุกโอ้ปลาดุกหน้า
เออปลาดุก ตัวใหญ่
เนี่ยตัวใหญ่เนาะ
ดูหน้าไง
โอ้สองครับปลาเข็ง
เออ อืม
อืม
โอ้ปลาดุก
ปลาดุก
ตัวใหญ่เนาะ ดุกตัวใหญ่ปลาเค็งก็หลาย
เก่งอีกชนะเลิศ
นะครับ
ปลาดุกนี่อย่างกี่ ปลาคอ
โอ้ปลาคอนะหั่น ปลาไข่แน่อยู่เด้
โอ
นี้่
เดี๋ยวคอใหญ่
วาย
ใช่
เอ้ยปิงใหญ่
เป็นไงครับดูล่ะ
นี่ปิงวะ
ปิงคุ้ย
เล่นดูปิง
ปิงควาย
เอ้ย
เออ
เอา
ได้ละ
โยนมันขึ้นไป
ที่ปิงควาย
เอ้ยปลาเข็ง
นี่แหละ
อืม เขาถาม
นี่
ออกก่อนนะพี่
อืม
โอ้ปลาเค็งดินนะ ปลาเค็งไปขี้เดิด อิหยังปลาเข็งใหญ่เหรอ
ครับคุณนะ
อู้ เศร้าแต่ปลาเข็ง
โอ้
โอ้ย
โอ้นั่นก็ปลาเข็ง
ปลาเข็ง เอา ยิบปลาเข็ง
คุณนะครับ
เออปลาเข็งนี่แหละ
ไม่ดูก็ปลาเข็งเนี่ยปลาเข็ง
เออ เข็งล้วน
ปลาเข็ง
เอ้าเปลี่ยนเป็นปลาดุก
ๆปลาดุก
นี่เข็งเนี้ย มีดุกนี่
ปลาหยัง
เฮ้ย โอ้
ปลาดุกว่ะ
จ้ะ
เข็งวะ
ก็เลยได้ไปเข็ง3 บาทนี่
ไหลดีเลย
โน่ หลาย
เนี่ยปลาคอ
นั่นปลาคอ
คอที่น้ำต้นบัว
โอ้เก่ง
โอ้ปลาเข็งตัวนี้ไหม
เออนี่โตใหญ่เนาะ
เปลี่ยน
ปลาดุกอืม
เอ้ยเป็น
ยังปลายัง ปลาเข็งโอ้โห จับขีบมาเลยอะ
ครับ
โลจะบาทปลาเข็งสมือ
70ครับ
โล70
คันเลือกคันบ่เลือก5 6นะครับ
ทำแบบปลาเข็งร่วมนี่คือ70บ่
บ่ครับ50ครับ
50คันร่วมนะ
คันเลือกกัน70
อ๋อ รวมตัวน้อยตัวใหญ่50นั่นแหละ
นี่เข็ง
ถ้าเลือกเป็นตัวใหญ่ล้วนๆจะ70
ครับ
ผัก
ซื้อแบบร่วมดีกว่า
ครับ ตักเลย
เออมันไปคาดเอาปลาใหญ่ได้ดีกว่า ซุ่มเอาดีกว่า
ครับ คันเลือกก็สิเหลือแต่ปลาหน่อยนะ
เออ
เออ
โอ้ ปลาดุก
นี่วะ
จับเลย
กินเบิดเบิด ดีดีดีตัวนึง
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ครับขึ้นได้
มีเครื่องเหรอ มีอยู่
เดี๋ยว หาขึ้นมาถึงก่อน
ขึ้นสิ
อ่ะสาก่อนนะครับ
ปลาดุกครับ โอ้
นี่
ดูมา จะถึง
กูดะ คอเอาบ่ถือเพียง เนี่ย
คือหอมแก้มเลยสองคนนี้
ปลาดุก
สามหมดได้บวกสามหมดได้
ปลาดุกเขาบ่
ไม่เยอะ สี่
สี่บ่
สี่บวก
เอาเคียงอีกแล้ว
โอ้ปลาเค็งลายอีหลี
เคียงไรดี เออจับไปมีแต่ปลาเข็งปลาเข็ง
จะมาดู
น่ะ
ปลาดุก
บวกเดียว ตัวเบิดกับบวก พอแบบ
เออพอ
ถึงนะ
อืม หัวปลาเข็งหลายเนาะ จบลงบวกได้กับปลาเข็ง ปลาเข็งเหรอ
อะไร เป็นหน้า
เข็งพีพี
มันปลาเค็งลายก็มูอ่ะ
สากอนบ่ได้สิสูบ
สุกก่อน
เครื่องขึ้นนะ
โอเค
เครื่องถึง
อ่ะไปเบิ่งหูเอียนนะ
เบิ่งทางก่อนบ่
เออ
ข้างหาผู้เรียนถาม
หูเอียนนี่ นี่หูหนึงนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่นี่เห็นบ่
บ่ครับ
บ่แม่นนะ
ทางไหนทางถึงก่อนบ่
เรื่องคือที่